มือใหม่หลวงพ่อเทียน วัตถุประสงค์ในการเผยแผ่ ผู้จัดทำมือใหม่หลวงพ่อเทียน คือผู้สนใจการปฏิบัติธรรมในแนวทางพุทธ และศึกษาหาข้อมูลทั้งหมดผ่านทางอินเทอร์เน็ต โดยที่ไม่มีความรู้เรื่องธรรมะมาก่อน ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จนวันหนึ่งได้มารู้จักแนวทางการฝึกวิปัสสนาภาวนา หรือสติปัฏฐาน หรือการเจริญสติ ตามแนวทางของหลวงพ่อเทียน จิตตสุโภ ซึ่งเข้าใจง่าย และฝึกฝนได้ไม่ยากในชีวิตประจำวัน เราเชื่อว่านี่เป็นเส้นทางเดียวกับที่พระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้สู่การพ้นทุกข์ถาวร เมื่อคนที่เคยไม่รู้ไม่สนใจอย่างพวกเรายังสามารถเรียนรู้ เข้าใจ เห็นประโยชน์ และเริ่มฝึกฝนได้ เราจึงคิดว่าบุคคลอื่นๆ ก็สามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ไม่ยากเกินไปเช่นกัน เราเริ่มต้นเรียนรู้จากไหน อย่างไร อะไรที่ทำให้เราเข้าใจ อะไรที่ทำให้เราสงสัย เราพยายามจับประเด็นมาสื่อสารกับมือใหม่ทุกท่าน ในฐานะที่เราก็เป็นมือใหม่เช่นกัน ในเบื้องต้นนี้ ขอทำความเข้าใจและฝากแง่คิดให้แก่มือใหม่ทุกท่าน ดังนี้ ข้อที่ 1 แนวทางการฝึกปฏิบัติที่พระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้เพื่อไปสู่การพ้นทุกข์ถาวร ไม่ได้มีแค่แนวทางฝึกฝนแบบเดียว จึงขึ้นอยู่กับแต่ละท่านที่จะแสวงหาเพื่อเจอแนวทางที่ใช่ และเหมาะสมกับตัวเอง ถ้าท่านศึกษาและทดลองฝึกดูแล้ว พบว่าแนวทางนั้นไม่เหมาะไม่เข้าใจ ท่านก็สามารถแสวงหาแนวทางอื่นๆได้ หรือในบางกรณีสำหรับผู้มีประสบการณ์ก็อาจจะใช้กลวิธีของหลายครูอาจารย์ มาประยุกต์ผสมผสานให้เหมาะกับตัวเองก็ได้ หรือบางท่านกลัวสับสน จะเลือกเอาแนวทางของครูอาจารย์ท่านใดท่านเดียวก็ได้ ตามแต่ความเหมาะสมของแต่ละบุคคล ข้อที่ 2 เฉพาะในแนวทางของหลวงพ่อเทียน ก็มีครูอาจารย์หลายท่าน ต่างก็มีแนวทางปลีกย่อย เทคนิค คำอธิบายที่อาจจะแตกต่างกันไปบ้างในหลายกรณี ซึ่งอาจจะทำให้มือใหม่สับสนได้บ้าง ให้ถือเสียว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติทางโลกที่เกิดขึ้นได้ การอธิบายเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียนในเรื่องเดียวกัน ก็สามารถอธิบายได้ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษา สำนวน ลีลาต่างๆ หรือผู้อ่านผู้ฟังเองรับรู้เรื่องเดียวกัน แต่ก็สามารถตีความได้ต่างกัน นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แต่ละครูอาจารย์ก็อาจจะมีกลเม็ด ลูกเล่น เทคนิค แนวทางปลีกย่อยที่ต่างกันไปบ้าง ตามประสบการณ์ของแต่ละท่านที่ต่างกันไป เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลก ถ้าเราฟังคำอธิบายของอาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วเราอาจจะไม่เข้าใจ ลองฝึกฝนดูก็ยังไม่เข้าใจ แต่พอได้รับรู้คำอธิบายจากอาจารย์อีกท่านหนึ่ง แล้วเรากลับเข้าใจ ข้อที่ 3 ผู้จัดทำเลือกนำเสนอคำสอนจากครูอาจารย์บางท่าน ที่ผู้จัดทำพิจารณาแล้วว่าเข้าใจง่ายและเหมาะสำหรับมือใหม่ แต่ไม่ได้ต้องการให้ผู้ใดยึดติดในตัวบุคคล หรือครูอาจารย์ท่านใด เกินกว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ และผู้จัดทำก็สนับสนุนให้ผู้ฝึกฝนมือใหม่ เลือกศึกษาจากครูอาจารย์ท่านใดก็ได้ ที่ท่านพิจารณาแล้วว่าท่านเข้าใจคำอธิบาย หรือกลวิธีของอาจารย์ท่านนั้น อย่ายึดติดอย่างจริงจังเกินไปกับการใช้ภาษา การอธิบายความ ประสบการณ์ของครูอาจารย์ที่ต่างกันไป เพราะความต่างกันไม่ได้หมายความว่าต้องมีคนหนึ่งสอนถูก แล้วอีกคนหนึ่งสอนผิด ไม่ใช่แบบนั้น ควรใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้รอบคอบรอบด้าน ที่สำคัญคือแก่นหรือหัวใจสำคัญในการฝึกฝนก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง ให้จับหลักใหญ่ๆไว้ ส่วนเทคนิคหรือกลเม็ดปลีกย่อย หรือคำอธิบายของอาจารย์แต่ละท่านอาจจะต่างกันไปบ้าง ก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ ข้อที่ 4 ขอให้ผู้ฝึกฝนมือใหม่ตระหนักว่าคำสอนที่ถูกต้องของครูอาจารย์ต่างๆ ล้วนมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกับที่พระพุทธองค์ทรงได้ชี้ทางไว้ เพราะฉะนั้นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์จึงถือเป็นหลักยึดอันดับแรกแก่เรา เราจะศรัทธาครูอาจารย์ท่านใดก็ทำได้ แต่อย่ายึดติดในตัวบุคคลจนมากเกินไป ขอยกถ้อยคำของหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนมาเตือนสติดังนี้ ปัจจุบันศรัทธาของพุทธบริษัทเราย่ำแย่ ศรัทธาหลวงพ่อองค์นั้นหลวงพ่อองค์นี้ เราพัฒนาศรัทธาในลักษณะนั้นกันมาก ทุ่มเททั้งหมด แต่พอท่านมีอันเป็นไป ก็อกหัก เสียอกเสียใจ นั่นเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง เราต้องศรัทธาพระธรรม นำพระธรรมมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรา อย่าไปยึดว่าอาจารย์ของเรา หลวงพ่อของเรา เพราะนั่นไม่ใช่ศรัทธาแบบก้าวหน้า แต่เป็นศรัทธาแบบถดถอย ข้อที่ 5 ข้อมูล คำสอน คำแนะนำ คำอธิบายเสริมต่างๆ มาจากการรวบรวมคำของครูอาจารย์ทั้งสิ้น ผู้จัดทำไม่ได้ประดิษฐ์คำสอนขึ้นมาเอง เราทำเพียงแค่รวบรวมจับประเด็นที่สำคัญ และช่วยเผยแผ่เท่านั้น หากมีข้อผิดพลาดและไม่เหมาะสมด้วยประการใด ผู้จัดทำขออภัยและขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว ข้อที่ 6 ผู้จัดทำเน้นการสื่อสารกับผู้ฝึกฝนมือใหม่ในแนวทางของหลวงพ่อเทียน เพื่อให้มือใหม่ได้เริ่มต้นอย่างเข้าใจง่าย อย่างถูกต้อง เมื่อมีความเข้าใจอย่างถูกต้อง จะมีความศรัทธา จะมีความเพียร ซึ่งจะให้ผลดีกว่าการก้มหน้าก้มตาฝึกฝนไป โดยไม่เข้าใจแก่น ไม่เข้าใจหลักการ ไม่เข้าใจเป้าหมายของการฝึก แต่เมื่อใดที่มือใหม่ได้เข้าใจวิธีการและเป้าหมายของการฝึกดีแล้ว ขอแนะนำให้ฟังและอ่านให้น้อยลง แต่ให้เอาเวลาส่วนใหญ่ไปเน้นการฝึกฝนให้สม่ำเสมอ อย่าเพลินกับการอ่าน การฟัง มากกว่าการเอาเวลาไปฝึกฝน การฟัง การอ่านมากไป อาจจะทำให้ไปยึดติดกับความรู้และประสบการณ์ของผู้อื่นมากเกินไป หรือยิ่งฟัง ยิ่งอ่าน ยิ่งสับสน เพราะคนนั้นบอกอย่างหนึ่ง คนนี้สอนอีกอย่างหนึ่ง เป็นต้น ควรแบ่งเวลาให้การฟังหรือการอ่าน แต่พอสมควร ถือเป็นการทบทวน หาความรู้เสริม หรือเอาถ้อยคำ เอาเสียงของครูอาจารย์มาเพื่อเป็นกำลังใจ แต่ควรแบ่งเวลาส่วนใหญ่ให้การฝึกฝน แนวทางของหลวงพ่อเทียนเน้นภาคปฏิบัติ ฝึกฝนบ่อยๆ เพื่อไปพบไปเจอสัจธรรมด้วยตนเอง ให้เอาการคิดวิเคราะห์ หรือความรู้ที่ได้จากการอ่าน การฟัง เป็นแค่ส่วนประกอบ แต่ให้เอาการลงมือทำ การฝึกฝน ความรู้สึกตัวหรือสติ เป็นหลักนำในทุกเรื่องไป